ในทวีปที่กว้างใหญ่นั้น ผู้คนได้ฝึกฝนวิชาในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มพลังธรรมชาติ เพราะมนุษย์ที่เกิดที่นี่จะมีอัญมณีพลังต่างๆ เป็นของตัวเอง แต่ไม่มีใครรู้ว่าอัญมณีของพวกเขาคืออะไร มีแต่การฝึกฝนพลังวิญญาณให้ถึงระดับสามเท่านั้น พลังอัญมณีจึงจะตื่นขึ้นมา <coughs> หลังจากปกเอ่ยหลังจากการปกพลังวิญญาณพวกเขาที่ข้ามเขตพลังวิญญาณของมนุษย์ ก็เข้าสู่พลังยู่จี้ พลังของอัญมณีถูกแบ่งออกเป็นสองแบบ อัญมณีปรากฏขึ้นบนมือขวา จะรู้จักกันในนามอัญมณีกายภาพ คนเหล่านั้นจะถูกเรียกว่าอาจารย์ เพราะร่างกายของพวกเขานั้นมีพลังที่ยิ่งใหญ่ อัญมณีทางกายภาพสามารถส่งผ่านพลังไปยังอาวุธสู่อาวุธ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับอาวุธยิ่งขึ้น และอัญมณีปรากฏมือซ้าย จะเป็นที่รู้จักในนามพลังอัญมณีแห่งธาตุ สามารถควบคุมพลังได้และกระทั่งในวิทยายุทธที่ลึกลับ ปรมาจารย์แห่งอัญมณีสามารถเพิ่มความสามารถทางพลังวิญญาณของพวกเขาผ่านทางพลังธาตุได้ แน่นอนว่ามีเพียงไม่กี่คนที่สามารถปลุกพลังของอัญมณีทั้งสองพร้อมกันได้ พวกเขาเหล่านั้นถูกขนานนามว่า ปรมาจารย์แห่งอัญมณีสวรรค์ อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถฝึกฝนพลังได้ คนเหล่านี้เกิดมาพร้อมกับกว่ากับการอุดตันของเส้นเมอริเดียน และไม่สามารถใช้พลังต่างๆได้ พักสมองสักหน่อยดีกว่า ไปอาบดูอะสาวอาบน้ำดีกว่า <laughs> ในที่สุด ฉันก็หนีตาแก่นั่นมาได้ เขาคงโกรธฉันมากแน่ๆ ฮ่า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 ไอ้หนุ่มคนนี้คือ โจเหวยซิง มันน่าเศร้ามากที่ฉันไม่สามารถฝึกฝนพลังวิญญาณได้ ฉันมันไม่มีอะไรดีเลย ถึงฉันจะโคตรหล่อเลยก็ตาม <laughs> ลองคิดดูสิ ฉันไม่สามารถฝึกฝนมันได้ แต่ตาแก่นั่นยังบังคับให้ฉันฝึกฝนร่างกายทุกวัน มันจะดีกว่านี้ ฉันสามารถปลุกพลังของอัญมณีได้ ลองคิดดูสิ ตาแก่นั่นให้ฉันมาฝึกร่างกายในวันที่อากาศร้อนอย่างนี้นี่นะ วันนี้ฉันต้องแช่น้ำเล่นน้ำถึงจะถูกสิ ว้าว นี่มัน ที่นี่มันสุดยอดไปเลย ว้าว ฉันกระโดดแล้วนะ ในที่สุด ฉันก็ได้รับการปลดปล่อยแจ๋วเลย สนุกมากจริงๆ น้องชาย ที่อยู่ในเงาคนนั้นน่ะ ไม่ได้เจอกันแค่สองสามวันนายดูหล่อขึ้นเยอะ <coughs> เอ๊ะ เสียงอะไรนะ แอบไปดูดีกว่าอาจจะมีสาวอาบน้ำแล้วก็ได้ นี่มัน นี่มันอาหารตาชัดๆ <coughs> เพียงแค่ดูรูปร่างของเธอ ก็รู้ว่าเธอเป็นคนสวยแน่นอน ดูร่างของเธอสิ ความนุ่มเนียนนี่มัน แค่นี้ฉันก็ตายตาหลับได้แล้วสินะ เป็นบุญตาจริงๆ ไอ้ลามก ฮ่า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 ฉันเพียงกำลังมองหาสาวอาบน้ำเท่านั้น ระวังเพคะ กำลังมีคนแอบดูคุณอยู่ อาบน้ำอยู่ อ้าย มันเป็นใคร พวกเขาหมายถึงซันชินะ กลางวันแสกๆแบบนี้ ยังกล้ามาแอบมองคนอาบน้ำอีกนะ ไอ้โรคจิต แกเป็นใคร <coughs> เธอมีพลังอัญมณีตั้งสามแน่ แกแอบดูฝ่าบาทอาบน้ำสินะ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นแกตาย อย่าฆ่าฉันเลย คุณกำลังเข้าใจฉันผิดอยู่พี่สาว ฉันเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง อ้าย แล้วทำไมแกถึงไม่ใส่กางเกงล่ะ ไอ้สารเลวฉันจะฆ่าแก พี่สาว ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันไหว้ละ โปรดใจเย็นๆก่อน พี่สาว